แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา
สำนักงานขนส่งจังหวัดชุมพรขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกทกิจการก้าวหน้าทรัพย์สินเพิ่มพูนผ่านพิธีพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตโดยพระมุนีสารโสพลหรืออาจารย์ตุดวัดธรรมถาวรเริ่มเปิดประมูลวันนี้ถึงวันที่
ไอบอก
หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ห้า แปด สอง หก สี่ สาขาหลังสวน ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า แปด
และเราขอนำเสนอเลขมงคล ซึ่งเป็นเลขที่ชาวจังหวัดชุมพรต้องชื่นชอบ และเป็นที่ต้องการ นั่นก็คือ หมายเลขกทเจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งเลข เจ็ด เป็นเลขสัญลักษณ์ของเรือหลวงชุมพร ตอร์ปิโดประจันบาน สมัยสงครามอินโดจีน เหลือเพียงลำเดียวในโลก หลังปลดประจำการได้อัญเชิญเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ณ หาดทรายรี นอกจากนี้เลข เจ็ด ข้างตัวเรือ คือเลขยกพลขึ้นบก เป็นที่รู้จักกันดีของชาวจังหวัดชุมพร สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สำนักงานขนส่งจังหวัดชุมพร และเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้น้ำขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาประมูลกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา
สำนักงานขนส่งจังหวัดชุมพรขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกทกิจการก้าวหน้าทรัพย์สินเพิ่มพูน
ไอบอก Wow.